ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นจากซีรีส์ Girl Love ที่มีแฟนๆ เนี่ยคอยติดตามแล้วก็ชื่นชอบเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ ลูกหมีซอนญ่าและถ้าใครได้ติดตามบอกเลยไม่ผิดหวังค่ะ กับการเสิร์ฟโมเมนต์สุดจิ้นสุดฟินของคู่นี้ออกมาให้เราได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ เรียกว่าหวานจนน้ำตาลเนี่ยเรียกพี่ แล้วแฟนๆ ก็คือแซวกันฉ่ำว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะเปิดตัวเรียกว่าแฟนกันสักที ขนาดยังเป็นคู่จิ้นนะคะแต่ทุกการกระทำทุกความรู้สึกที่แฟนๆ ได้เห็นได้รับรู้เนี่ยมันช่างเกินกว่าคำว่าคู่จิ้นมากๆเลย และพอกลับมาจากแฟนมีตที่ต่างประเทศนะคะ ทั้งคู่ก็ออกงานอีเวนต์แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยว่าช่วงนี้แฮปปี้ดีค่ะ แฟนมีตต่างประเทศก็หนักอยู่เหมือนกัน งานก็เยอะมากขึ้น แต่เราก็คือสนุกกับการทำงานกันทั้งคู่ ไปทำงานต่างประเทศก็เหมือนได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ และก็เหมือนได้ไปเที่ยวต่างประเทศไปพร้อมๆกัน แฟนๆ แต่ละที่ก็แตกต่างกันด้วย แต่ที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือแฟนๆ นะคะ ร้องเพลงตามทั้งคู่ได้หมดเลยค่ะ ถามว่าลูกหมีนะคะ จากที่เต้นไม่ค่อยเก่ง ตอนนี้เจ้าตัวเริ่มชินแล้ว ร่างกายเริ่มสามัคคีกันแล้วค่ะ ส่วนซอนญ่าเองนะคะ ก็บอกว่ารู้สึกว่าถ้าเต้นคนเดียวเนี่ยจะไม่ flow เท่ากับเต้นด้วยกัน เต้นสองคนมันสนุกกว่าค่ะ ในด้านของงานซีรีส์นะคะ เร็วๆนี้กำลังจะเปิดกล้องแล้ว ลูกหมีซอนญ่าบอกเลยว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ คิดว่าเรื่องนี้จะมีความแตกต่างจากเรื่องแรกมากๆ เวิร์กช็อปกันเยอะพอสมควร ปรับบุคลิกภาพนะคะ ให้ดูโตแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น แน่นอนว่าต้องได้ดูในปีนี้ละค่ะ อาจจะสักกลางปี และทั้งคู่ก็บอกเลยนะคะว่าเตรียมตัวกันเยอะมากๆ ทางพี่ฉอดพี่เอสเลือกเรื่องนี้มาเพื่อลูกหมีซอนญ่าโดยเฉพาะเลยด้วย และตอนที่ทั้งคู่นะคะขึ้นไปพูดคุยกันบนเวทีถึงซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็มีช็อตที่ลูกหมีค่ะเผยว่าแฟนๆเนี่ยมีแอบถามด้วยว่าในเรื่องนี้จะมีเลิฟซีนกี่ซีนกี่ฉาก ถามถึงขั้นนี้เลยนะคะ ลูกหมีก็บอกว่าขอมุ่งไปซีนอื่นบ้างเถอะ แฟนๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอซีนนี้กันอย่างเดียวเลย เจ้าตัวเนี่ยสัญญานะคะว่าเรื่องนี้จะทำให้มัน smooth ขึ้น เพราะว่าเราชินกันแล้ว ประโยคนี้แหละค่ะที่ทำเอาซอนญ่ากับแฟนๆเนี่ยถึงกับหูผึ่งตาโตกันเลยทีเดียวนะคะ แฟนๆข้างล่างเวทีก็ส่งเสียงแซวกันสุดๆ ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่เก็บช็อตนี้เนี่ยมาฝากทุกๆคนกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
ที่คาดหมายไปมากๆเพราะรู้สึกว่าแฟนๆ น่าจะรอเรื่องนี้กันพอสมควรใช่ไหมคะ แล้วในที่สุดพี่ฉอดพี่เอสก็ทำมันให้เกิดขึ้น หมีคิดว่าแฟนๆ เนี่ยต้องตั้งหน้าตั้งตารอกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็คาดหวังให้มันแบบ คือมีมีแฟนๆ แอบถามด้วยว่า ในเรื่องนี้จะมีเลิฟซีนกี่ฉากกี่ซีนถามหมีถึงขั้นนี้แล้วอ่ะหมีได้บอกว่าแบบแป๊บนึงนะ ขอ ขอแบบว่า ขอมุ่งไปที่ซีนอื่นบ้าง แฟนๆตั้งหน้าตั้งตารอเลิฟซีนกันอย่างเดียวเลยตอนแรก
ผมว่าเป็นฉากที่พวกเราทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆเนาะแล้วมันก็เป็นฉากที่เรารอคอยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสัญญาว่าเรื่องนี้จะทำให้มัน
เพราะฉะนั้น
smooth ขึ้นเพราะว่าเราชินกันแล้วเราเพราะว่าเราชินกันแล้วเราแบบ
เข้ามือแล้ว บทบาทความสนิทต่างๆทำให้การแสดงมันราบรื่นมากขึ้น
ราบรื่นกันแล้วใช่มันจะง่ายขึ้นการทำงานจะง่ายขึ้น
ทางนี้พอทางนี้บอกว่าง่ายมากขึ้นราบรื่นมากขึ้นทางกันด้านล่างนี่คือไปไกลแล้วนะคิดไปถึงตอนจบแล้วนะคะตอนนี้เพราะเมื่อกี้นี้เราบอกว่าอุ้ย